อย่างสง่า เป็นกำแพง เป็นภูมิคุ้มกันได้ดี ถ้าต้นละหมื่นสิบต้นก็ ก็แสนหนึ่ง ถ้ายี่สิบต้นมันก็ได้รถ คันหนึ่ง ทุนการศึกษาก็ได้สักสิบห้าต้น สินสอดในการแต่งลูกก็สักยี่สิบต้น งานบวชบวชธรรมดาก็สักสามสิบต้น คุณอยากได้อะไรคุณเห็นได้หมด คุณอยากได้แอร์ก็ห้าต้น แอร์เขาทำหน้าที่คายไอ้น้ำขณะที่เราคุยกันเนี่ยคายไอ้น้ำลงมาทำให้แก๊สกำมะถันตกลงกับพื้น อากาศเย็นเยือก เย็นสบาย ฟอกอากาศได้ดีทำให้ความเย็นต่ำกว่าที่อื่น สององศา มีความเย็นเท่ากับแอร์ สองหมื่น บี ที ยู หนึ่งเครื่องเมื่ออายุสิบปี มีเงินฝากหนึ่งร้อยดอกร้อยละบาท สิบปีได้สิบบาทเอง แต่หนึ่งร้อยซื้อต้นไม้ได้สิบต้นปลูกไว้ ต้นละหมื่นก็ได้แสน ดอกเบี้ยแสนเปอร์เซ็นต์ ซื้อหุ้นซื้อไหนก็ได้ แต่ซื้อหุ้นจากต้นไม้เป็นหุ้นที่ไม่มีตาย ไม่มีลด ไม่มีเสี่ยง ไม่มีตกเลยโตทุกวัน เป็นสวัสดิการก็ใช่ เป็นไม้ประกันชีวิต เป็นกรมธรรม์ที่มีชีวิต ซื้อกรมธรรม์ที่ไหนซื้อสิบบาท สิบปีได้ได้หมื่นหนึ่ง สิบห้าปีได้หมื่นห้า แล้ว ร้อยต้นเป็นเท่าไหร่ เป็นกรมธรรม์ที่สะอาด เป็นประโยชน์แก่ทุกคนแล้วก็ยิ่ง